สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ Voice เสียงประชาชนค่ะคุณผู้ชมคะในประเทศไทยของเรานะคะก็มีกลุ่มชนต่างๆที่ได้อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานหลากหลายเชื้อสายหลากหลายเผ่าพันธุ์ซึ่งรวมไปถึงกลุ่มของชาวไทยพวนด้วยค่ะที่ได้มีการอพยพเข้ามาอยู่ในถึง
วันนี้ผู้วิเศษหากิจนา
สิบเก้า จังหวัดของประเทศไทยซึ่งในสิบเก้าจังหวัดนะคะก็มีจังหวัดลพบุรีด้วยซึ่งในวันนี้ค่ะทางรายการได้มีโอกาสมาที่ตำบลหินปักอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะคะ
มีตั้งพาลายโคมพื้นแป้ ไว้แขนเครื่องตัง เจ้าได้กินข้าวลำที ให้เจ้าตัวคอหา
ซึ่งที่นี่นะคะทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดลพบุรีนะคะได้มีการส่งเสริมโครงการย่านธุรกิจสร้างสรรค์วัฒนธรรมวิถีชุมชนคนบ้านหมี่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีค่ะโดยในกิจกรรมครั้งนี้นะคะจะส่งเสริมของสามตำบลของอำเภอบ้านหมี่นะคะก็คือตำบลบ้านทรายตำบลบ้านกล้วยและตำบลหินปักค่ะซึ่งตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้ตำบลหินปักนะคะโดยด้านหลังเป็นพิ่ธีการทำบายศรีสู่ขวัญแบบโบราณของชาวไทยพวนค่ะเดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศกันนะคะแล้วก็ฟังเสียงของผู้ใหญ่บ้านที่จะมาพูดถึงการประกอบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ของชาวไทยพวนและเสียงของท่านนายกอบตหินปักนะคะที่ท่านจะมาพูดถึงการแข่งขันกีฬาของชาวไทยพวน
เจ้าได้เกี่ยวหมากลำที ให้เจ้าตัวคอขาย ให้เจ้าพาตอกได้เข้า มาเฮือน มากินข้าวกับเกลืออย่าได้เดือ มากินข้าวกับเกลือ นำบิดามารดาอย่าได้เบื่อ มาหอบเสือใส่งานคุณแม ให้นาเจ้าแหลคือ ดวงใจ ให้นาเจ้าไว คือดอกพุทธดวงตา ให้นาเจ้าฟ้า คือดังดอกจานเดือนเก้า ให้เจ้าสักสำเภา เอาวันฟังคำ
และสินค้าโอท็อปที่ขึ้นชื่อของอำเภอบ้านหมี่ไปชมเลยค่ะ
แต่กันนี้วันนี้ ทำให้ชาวไร่ชาวนาเนี่ยได้ทำไร่ทำนา และกำฟ้าเนี่ยนอกจากจะหยุดทำงานแล้วก็มีความเชื่อว่า ผมนายวินัยปิดทองคำนะครับ อดีตเนี่ยผมเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกตำบลหินปักตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เนี่ยผมได้รับรางวัลผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมได้แหนบทองคำ แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง ห้าสิบสอง เนี่ยผมเป็นรองนายก แล้วผมเองเนี่ยมีความสนใจเรื่องประเพณีวัฒนธรรมไทยพวนมาก โดยเฉพาะการทำขวัญเนี่ย ผมเปิดตัวจริงๆตั้งแต่อายุ สี่สิบแปด เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ปัจจุบันนี่ผมสู่มาประมาณ เก้าร้อย งาน แล้วไประดับงานใหญ่ๆมามาก อาวิกิตจิตตา
ของใบนี้มันตกไม้จันทร์ขันใบนี้มันขันไม้แก้ว พ่อแม่ตกแต่งแล้วถึงได้ยอมา
ธรรมสวนาการุอายัมพทันอันนี้มาตองนาแท่น ไม่สารแท่นจะได้มาตองปลายมือไม่ปันถือ
ทำการบายศรีสู่ขวัญอยู่นะคะ
คือประเพณีตรงเนี้ยไหนๆได้ทำก็อยากจะให้มันครบเนาะ
อายุยืนยาวทำการงานเพื่อก็คือสำเร็จ
เออเข้ามาแล้วก็นั่น ว่าบาปมันก็มีของตัว การสู่ขวัญเนี่ยไทยพวนเขามีความเชื่อว่าเป็นสิริมงคล ก็จะมีสู่ขวัญ ข้าวสู่ขวัญเด็กเกิดใหม่ซึ่งเกิดได้สองเดือนหรือเดือนกว่าๆอะไรอย่างเงี้ย สู่ขวัญขึ้นบ้านใหม่ พอสร้างบ้านเสร็จปุ๊บจะต้องทำพิธีขึ้นบ้านแล้วสู่ขวัญ สู่ขวัญให้กับคนป่วย สู่ขวัญคนติดคุก สู่ขวัญทิศศึกใหม่ สู่ขวัญต้อนรับแขกที่เข้ามาเยี่ยม ใช้บทเดียวกัน สู่ขวัญ บวชนาค สู่ขวัญแต่งงาน ถ้าเดิมจริงๆแล้วเขาจะมีถึงสู่ขวัญ วัวขวัญควาย ขวัญเกวียน แต่ปัจจุบันหนึ่งไม่มี เขาสู่ขวัญแต่ละอย่างเนี่ยเขาจะไล่ถึง เนื้อของแต่ละอย่างก่อน สมมติสู่ขวัญเด็กเนี่ยเขาก็จะบอกแม่ตั้งท้องมาได้สิบเดือน จึงสะเทือนปวดท้องอะไรเขาจะเล่าตรงนี้ ถ้าการสร้างบ้านนี่ปุ๊บเขาจะบอกว่าเนี่ยเดือนหกมาเขาไปตัดเสาตัดไม้แล้วมายกเสาหนึ่งเสาสองเสาสาม ยกเสาหนึ่งให้เด็กงัวแม่ไล่ยกเสาสองให้เด็กควายของงองเขาจะบรรยายเรื่องการสร้างบ้าน ทีนี้มามาท่อนที่สองที่ผมข่อยไขว่เคาะเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นการไล่เคราะห์ออกจากตัว เคราะห์ที่อาจจะมีอยู่ตามเนื้อตามตัวเนี่ยเราเราไม่รู้ว่าเราจะมีเคราะห์มีเข็ญเมื่อไหร่ เขาจะไล่ออกให้ทีนี้พอผูกแขนเนี่ยปุ๊บจะเป็นการเรียกขวัญ พอการเรียกขวัญเสร็จแล้วปุ๊บ ก็จะมีการฝ่ายน้ำเหล้า เนี่ยมันจะมีการนับฝ่ายน้ำเหล้าเป็นการให้พรนี่ยังมันยังไม่จบนะเนี่ยเพิ่งจะผูกแขน ทำขวัญนี่เขาเขาจะมีเลยครับเนี่ยอย่างเนี้ย หลักใหญ่ๆเลยต้องมีขันข้าวก่อนข้าวสารใส่ก่อนค่อนขัน เทียนที่ใช้จุดสองเล่ม ไข่ไก่ดิบสองลูก ทำซวยหรือกรวยเนี่ยนะ ในนั้นน่ะจะต้องมีคำหมาก ที่เคี้ยวในหนึ่งคำ แล้วใช้เทียนเล็กในสองเล่มดอกไม้สองดอก ธูปสามดอก ประเพณีแล้วล่อพาเนี่ยขาดไม่ได้คือ ข้าวต้มมัด เผือกต้มมันต้มกล้วยสุกข้าวหนมแล้วแต่เราจะมี
ลองตีมาไอ้กระทาตีมา ชุบมา ประเพณีของไทยพวนนะครับกีฬาพื้นบ้านมีหลายอย่างนะครับ อย่างกรณีอย่างเตะหมักเบี้ยนะครับ ก็จะมีแบบเป็นทีมแล้วก็เป็น บุคคล แล้วก็เป็นทีมนะครับแล้วก็มีการทุบไข่ฟันอ้อยนะครับเล่นไม้มะหึมนะครับก็มีลูกช่วงก็จะมักจะเป็นสาวๆเล่นนะครับมอนซ่อนผ้าอะไรครับมีประเพณีหลายอย่างครับของประเพณีไทยพวน
สำหรับในเรื่องของสินค้าโอท็อปอะคะที่อยู่ตรงนี้เป็นสินค้าโอท็อปที่ขึ้นชื่อของบ้านหมี่มีอะไรบ้างคะ
นี่เป็น ผ้าทอกี่นะครับนี่ผ้าทอกี่เป็นโอท็อปของ ประเพณีของชาวตำบลหินปักนะครับไทยพวนตำบลหินปัก
อบตหินปักมีการสนับสนุนในเรื่องของสินค้าโอท็อปยังไงบ้าง
คือเกี่ยวกับด้านการตลาดนะครับแล้วก็การหาวัสดุนะครับ แล้วก็สีต่างๆนะครับให้มีคุณภาพแล้วก็หาลายใหม่ๆนะครับเพื่อเป็นลายนิยมนะครับแบบแล้วก็เกี่ยวสไตล์การตัดต่างๆให้เป็นแบบ สมัยนิยมตามยุค ตามยุคครับ
ค่ะท่านนายกคะสำหรับโครงการย่านธุรกิจสร้างสรรค์วัฒนธรรมวิถีชุมชนบ้านหมี่ทางอบตเราเนี่ยมีการสนับสนุนในเรื่องอะไรบ้าง
มีการสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่อง ตลาดนะครับตลาดแล้วก็จัดหาตลาดนะครับแล้วก็จัดหา เกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆนะครับเช่นด้ายเช่นสีอะไรต่างๆนะครับจัดหาวิทยากรที่มีความรู้เกี่ยวกับการผสมสีต่างๆเพื่อให้ครับมาลมมา มามีกิจการร่วมนะครับเพื่อให้สินค้าของเรามีคุณภาพนะครับแล้วก็ให้ทันสมัยกับปัจจุบัน ครับ
พาณิชย์จังหวัดมาสนับสนุนอะไรบ้างในวันนี้
อ๋อ ท่านพาณิชย์จังหวัดนะครับก็ได้มา สนับสนุนเกี่ยวกับ การตลาดนะครับ พาไปออกบูธในงานต่างๆนะครับพอสินค้าของเราเป็นสินค้าห้าดาวนะครับเกี่ยวกับผ้าทอนะครับอย่างเช่นที่เมืองทองหรือมาที่ต่างๆนะครับที่มีการแสดงสินค้าทางเราก็ ไปออกบูธตามที่ต่างๆครับผมก็ฝากไปถึงประชาชนนะครับคือสินค้าโอท็อปของไทยพวนของตำบลหินปักนะครับก็มีสินค้าประเภทผ้าทอมือนะครับผ้าทอมือหรือผ้าทอกี่นะครับก็เป็นสินค้าที่มีคุณภาพระดับห้าดาวนะครับมีเป็นผ้าไทยต่างๆนะครับสีโดยเป็นสีธรรมชาตินะครับคือใส่แล้วก็จะสบายตัวจะเย็นนะครับจะไม่ค่อยร้อนนะครับแล้วก็จะมีทรงต่างๆนะครับทรงทันสมัยก็มีนะครับทำให้ประยุกต์ให้เป็นปัจจุบันนะครับก็ฝากให้ เป็นสินค้าโอท็อปที่ว่าชาวบ้านทำโดยกับน้ำมือและก็น้ำแรงของชาวบ้านก็ช่วยกันสนับสนุนก็ขอฝากไว้ด้วยขอบคุณครับ
หนองเมืองปีห้าสามน้ำท่วม
ก็ราคาไม่แพงนะครับแล้วก็มีคุณภาพ
ค่ะคุณผู้ชมก็ได้ฟังเสียงของผู้ใหญ่บ้านตำบลหินปักนะคะที่ท่านได้พูดถึงพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ของชาวไทยพวนค่ะและเสียงของท่านนายกอบตหินปักนะคะที่ท่านได้พูดถึงกีฬาพื้นบ้านของชาวไทยพวนรวมไปถึงการส่งเสริมสินค้าโอท็อปของอำเภอบ้านหมี่ด้วยค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะจะพักกันก่อนช่วงหน้านะคะเราจะไปดูการฟ้อนรำของชาวไทยพวนรวมไปถึงกีฬาพื้นบ้านของชาวไทยพวนด้วยและเสียงของอาจารย์เทวันทรัพย์แสนยากรนะคะที่ท่านได้ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ด้วยว่าท่านมีความรู้สึกยังไงและต่อด้วยข่าวบริการของเรานะคะกลุ่มชมรมผู้ป่วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวแบบไมอีลอยด์ได้ให้การสนับสนุนสปสช.ในการเข้าถึงยาโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวทั้งสองชนิดสำหรับช่วงนี้พักกันก่อนค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า
พอดีท่านอาจารย์ที่ว่าคุณหลวงพ่อ ถ้าตรงนี้ก็หลวงพ่อ
อย่าตาอีแม่นางกวักนางกวักเอ้ยกวักไม้กวักแสงอีแม่ยอแยงตามสูตามศาสตร์สาวอวดอ้างสุวรรณสาวนอนฝันสู่คืนสาวตามหูเดือนง่ายสาวต่อลิงต่อลายเดือนแจ้งสาวจะแกงเข้าป่าดงเด้อเต้นก็เด้ออีแม่นางกวัก มาแล้วเด้อมาแล้วเด้อมาแล้วเด้อ มาแล้วเด้อ
นางกวักนี่เดี๋ยวมันเป็นอย่างนี้เล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่านางกวักเนี่ยมันจะเป็นการละเล่นของไทยพวนที่เก่าแก่มาก วันกำฟ้าเนี่ยผมเล่าไม่จบ พอวันกำฟ้าเนี่ยปุ๊บ เช้าเขาไปทำบุญแล้วอะไรแล้วตกเย็นมาปุ๊บแต่ละบ้านจะเล่นนางกวัก เพื่อเป็นการบูชาฟ้าบูชาผีฟ้า
ครับ
อุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยกวักต้องเป็นกวักแม่ไม้ ของแม่ไม้ไม้คานแม่ไม้ สอดลักษณะทำให้เป็นแขนสองข้าง
ครับ
แต่งตัวใส่เสื้อใส่ผ้าใส่ผ้าถุง หน้าเนี่ยเขาจะเอากะลามาเขียนคิ้วเขียนปากเขียนจมูกเอาผมมาใส่ ให้เหมือนผู้ผู้หญิง
ไม่ใช่ไม่ไหม้ทำไม่ได้
ต้องใช้ของแม่ไม้ต้องใช้อุปกรณ์แม่ไม้
ไม่ไหม้อย่างเดียว ขอเน้นก็คือต้องไม่ไหม้
ต้องแม่ไม้ทีนี้เขาจะมีเครื่อง
ต้องไม่ไหม้
ที่จะต้องเป็นครูเขาเนี่ย
ครับ
จะต้องมีผ้าขาวของแม่ไม้ผ้าถุงของแม่ไม้
ครับ
มีกระจกมีแป้งมีหวี มีน้ำมันใส่ผม มีบุหรี่มี
ของที่ใช้แล้วของไม่ไหม้
ไอ้ของพวกนี้แต่ว่าที่แม่ไม้นี่ต้องคือผ้าถุงกับผ้าสิ้น
อืม
ผ้าขาวกับผ้าสิ้นเนี่ย
ต้องเป็นของไม่ไหม้ด้วย
ต้องของแม่ไม้
ไม่งั้นจะ
ไม่ได้ไม่เข้าไม่เข้าไม่ศักดิ์สิทธิ์
ไม่ศักดิ์สิทธิ์ อืม
ทีนี้พอจะมาเล่นเนี่ยปุ๊บ ใช้ กลางแจ้ง
ครับ
ใต้ถุนนี่เล่นไม่ได้
ไม่ได้
ไม่เข้า
อืม
เพราะบนบ้านนี่มีพระพุทธรูป
อ๋อ
มีพระพุทธ
ต้องนอกชายชายคา
ต้องนอกชายคาออกไปข้างนอก พอได้ที่แล้วปุ๊บเนี่ยเขาจะต้องเอา กวักเนี่ยกวักนี่จับสองคน ยกกวักออกไปทางแยกทางถนนหรือทางสามแยกเอาธูปไปจุด เพื่อเชิญดวงวิญญาณของคนที่ตายแล้ว
ครับ
ยิ่งเป็นระดับเกจิอาจารย์หรือคนตายโหงคนที่มีชื่อเสียงยิ่งดี
ครับ
เราเชิญเขาเข้ามา
งั้นเดี๋ยวเสร็จจากพิธีนี้
อพอเข้ามานั่งแล้วปุ๊บเนี่ย จะต้องมีคำเซิงนางกวัก
ครับ
นางกวักเอ้ยนางกวักทักแท่แย่เจ้าแย่ละอีแม่แย่ยองหาคนยกคนยอละมาสูงเพียงสางเจ้าอย่าอ้างละอีแม่นางกวักนางกวักเอ้ยกวักไม้กวักแสงอีแม่ยอแยงตำสูตำสาด
โคยกโคยอสูงเพียงฟังเจ้าอย่าอ้างอีแม่นางกวักนางกวักเอ้ยกวักไม้กวักแสงอีแม่ยอแยงตามสูตามศาสตร์สาวอวดอ้างสุวรรณสาวนอนฝันสู่คืนสาวตามหูเดือนง่ายสาวต่อลิงต่อลายเดือนแจ้งสาวอย่าแต่งก็ป่าดวงเด้อแต่งก็เด้ออีแม่นางกวัก มาแล้วเด้อมาแล้วเด้อมาแล้วเด้อ มาแล้วเด้อพักทางนี้ก่อน กินกินน้ำสูบบุหรี่ก่อน เอา
พอจบรอบแรกปุ๊บ นางกวักก็จะเริ่มขยับ
ขยับเอง
เขาก็จะร้องต่ออีกจบที่สอง
ร้องจนกระทั่งเต้น
ถ้าแกว่งเร็วขึ้นเพลงจะเร็วขึ้น
ครับ
จนกระทั่งนางกวักเนี่ยเอาปลายไม้คานตีดินสองข้าง แสดงว่าตรงนี้เข้าแล้ว
ปีนี้โฆษณาจะเข้าไหมครับ ใช่
เอายื่นมือให้ดูหน่อยที่เอาเอาตอบเลยเอาเอาถามแล้วตอบได้เลย
โอเคครับ สวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับผมเทวันทรัพย์แสนยากรครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาที่บ้านมี โดยเฉพาะบ้านอาจารย์ที่ เป็นสื่อวัฒนธรรมของไทยพวนนะครับ ซึ่งซึ่งของแกเล่าให้เราฟังว่า แกสืบทอด จากจากรุ่นบรรพบุรุษนะฮะแล้วก็ มีความเข้าใจสูงเกี่ยวกับวัฒนว่าวัฒนธรรมต่างๆนะฮะแกก็มาเล่าให้ฟังแต่ละอย่างเราก็เราก็จำไม่หมดนะ เอ่อเอาเอาที่จำจำได้อะไรต่างๆเนี่ยก็มีประเพณีที่สืบเนื่องกันมาไม่ว่าจะเป็นการตอกไข่เป็นการละเล่นนะฮะการละเล่น แล้วก็พิธีกรรมต่างๆที่จะเรียกขวัญเนี่ยโดยเฉพาะนี่แกแกก็จะเล่าละเอียดเล่าละเอียดนะฮะเรียกขวัญแบบนี้มันได้ยังไง เราเราได้ประโยชน์อย่างอย่างไรอะไรต่างๆนี่ฮะ จนมีอะไรเกี่ยวกับนางกวักอะไรเงี้ยนะฮะ เอ่อเอ่ออาจจะเป็นความให้ให้โชคให้อะไรต่างๆนะฮะที่ที่สังเกตอยู่นะ และนี่นี่ก็ยังไม่หมดนะฮะอีกตั้งหลายอันนะฮะก็ก็ก็ยังดำเนินอยู่เดี๋ยวก็นี้ตามดูอยู่นะครับ
ในการผลักดันยานะครับ เราก็หวังว่ายาทั้งสองตัวที่เป็นยา นิโรตินิบและดาซาตินิบนะครับที่เข้าบัญชียาหลักแล้วเนี่ยก็อยากจะให้ มีผล บังคับใช้หรือว่ามีมาให้ผู้ป่วยใช้นะครับเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะว่าตอนนี้มีผู้ป่วยจำนวนมากนะครับ ที่รอยาอยู่ ซึ่งวันนี้เนี่ยมันเป็นวันที่ วันที่ยี่สิบสองเดือนเก้านะครับของของทุกทุกปีจะเป็นวันมะเร็งเม็ดเลือดขาวโลก ดังนั้นเนี่ยวันนี้เนื่องจากวันที่ยี่สิบสองเนี่ยเป็นวันจันทร์วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเราก็เลยมามีกิจกรรมวัน มะเร็งเม็ดเลือดขาวโลกที่นี่ที่สวนรถไฟ มีการมาปั่นจักรยานกันนะครับเพื่อโชว์ว่า ผู้ป่วยเองนะครับก็ยังแข็งแรงและก็เป็นกำลังสำคัญให้ประเทศชาติได้ต่อไปอยู่ครับผมต้องขอขอบคุณการทำงานคณะทำงานที่เขาพยายามผลักดันให้ยาสองตัวเนี่ยนะครับ ออกมาในบัญชียาหลักแล้วแต่เนื่องจากว่าหลังจากบัญชียาหลักแล้วเนี่ย จากบัญชียาหลักแล้วเนี่ย คือบางทีเนี่ยใช้เวลาหลายหลายวันนะครับที่ที่ที่เอเป็นบางทีเป็นหลายปีครับกว่าที่จะออกยามาดังนั้นเนี่ย ขอให้มันเร็วที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้ขอบคุณครับผม
คุณผู้ชมก็ได้ชมวัฒนธรรมของชาวไทยพวนนะคะ ที่ทางรายการของเราได้พามาชมที่ตำบลหินปักอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีค่ะ ตลอดจนข่าวบริการของเรานะคะ ที่กลุ่มชมรมผู้ป่วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวแบบไมอีลอยด์ได้สนับสนุนให้ทางสปสชผลักดันยาสองชนิดเข้าสู่ระบบนะคะ เพื่อให้ทั่วถึงกับผู้ป่วยทุกๆรายนะคะสำหรับช่วงนี้จะพักกันก่อนค่ะ ช่วงหน้ากลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า
เราทำอะไรผิดไปหรือเปล่า รุนแรงไปหรือเปล่า ฟังความข้างเดียวหรือเปล่า ทำหน้าที่ของตัวเองหรือเปล่า คิดถึงประชาชนหรือเปล่า โกงหรือเปล่า เอาเปรียบหรือเปล่า ให้ปัญญาประชาชนหรือเปล่า เสื่อมหรือเปล่า รักเงินมากกว่าความถูกต้องหรือเปล่า แล้วรอการช่วยเหลืออย่างเดียวหรือเปล่า ถ้าจะต้องมีคนผิด ก็คงเป็นเราทั้งหมดที่ผิด ขอโทษประเทศไทย และถ้าจะต้องแก้ไข ก็คงต้องเป็นเราคนไทยที่ต้องลุกขึ้นมาแก้ จดจำความสูญเสียไว้ในใจ แล้วเปลี่ยนให้เป็นพลัง
ระวัง สิ้นสุดทางเลื่อน End of the walkway.
เราว่าเราทำการค้าเยอะแยะแล้วมีสมบัติให้ลูกหลานเนี่ยอย่างดีมันก็อาจจะไปฆ่ากันแย่งกันทะเลาะวิวาทกันแบ่งสมบัติไม่ลงตัว คนฉลาดเขาให้สมบัติโดยการให้ปัญญาแก่ลูกหลาน ถ้าให้ทรัพย์ก็ถ้าไม่มีปัญญาลูกหลานก็อาจจะเอาทรัพย์นั้นมาทำร้ายกันและกันอย่างที่เป็นข่าวเป็นข่าวอยู่เยอะแยะในสังคมไทยยุคปัจจุบันหรือสังคมต่างประเทศ งั้นที่ถูกควรจะให้ปัญญาหาวิธีสั่งสมอบรม สอนลูกหลานให้ได้ใช้ทรัพย์จนเกิดปัญญา และบริหารทรัพย์ด้วยปัญญา และรู้จักว่าทรัพย์นั้นไม่ใช่สมบัติที่เราออกมาจากท้องแม่ ทรัพย์เป็นของกลางที่เราเอามาใช้ให้มันเหมาะสมตามเหตุตามปัจจัยสิ่งสำคัญที่สุดคืออย่าใช้เพื่อทำร้าย
เพื่อนที่ภูเก็ตก็บอกเพื่อนที่หาดใหญ่ก็บอกแฟนก็บอกเบาตัวเลยสบายมากดีค่ะตั้งแต่เกิดมาเกินคุ้มหายไปเลย
มาตรงนี้หายเลย
จ้ามันรู้สึกมันเบามันโล่งไปหมดเลยจ้ะโอ้โหไปทั่วหมดอ่ะไม่น่าเชื่อนะ
ป้าป้าค่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโทษวันนี้ป้าเป็นอะไรมาสอบถามนิดนึงเป็นอะไรมา
เป็นโรคเวียนหน้าแล้วก็
อืม
มันก็ปวดตรงหัวเข่าเนี่ยก็นั่งยองๆไม่ได้นะคะ
ค่ะ อ๋อเป็นมานานแล้วหรือยังคะนานแล้ว
จ้ะ
อืมแล้วครั้งนี้เป็นมามารักษาเป็นครั้งที่เท่าไหร่คะ
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรก
เพิ่งรู้ค่ะ
ทราบข่าวจากไหนคะ
ไอ้จากแม่เพื่อนลูกสาว
บอกต่อๆกันว่าอืมและหลังจากที่ตอกไปแล้วเนี่ยความรู้สึกโดยรวมเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็มันก็เชิงเบาอยู่ค่ะ
อืมแล้วเมื่อสักครู่ที่หลวงพ่อตอกให้
โอ้ยเจ็บ
รู้สึกเป็นยังไง
มึนสู้หมดหัวเลยจ้ะ
อ่า แต่รับรองการันตีได้นะคะว่าจะดีขึ้นป้ามั่นใจแค่ไหนมากน้อยแค่ไหน
จ้ะ ก็ยังไม่รู้เลยค่ะแต่ว่าก็ยังไม่เคยเนาะจ้ะ
แน่นอนจาก ค่ะจากที่คนอื่นรักษาก็โอเค
จ้ะก็เป็นโรคเวียนหน้าแล้วก็ไขมันความดันความดันเพิ่งเป็น
หาย อืม
จ้ะ
เดี๋ยวลองดูว่าตอกเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะคะค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวดีขึ้นค่ะป้าหลายๆค่ะคุณผู้ชมคะจากเมื่อตอนที่แล้วนะคะเราก็ได้สัมภาษณ์ประชาชนที่มาที่วัดอ้อน้อยแล้วนะคะในวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกับเขาต่อว่าเขาชื่นชอบอะไรในวัดอ้อน้อยอีกนะคะ
ครับก็รู้สึกว่าวัดเนี่ยก็มีทำรายละเอียดมากอะครับคือตั้งแต่ตั้งแต่ด้านหน้าถ้าทำเสาปกติก็เห็นว่าเสาก็สวยแล้วแต่ว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็ยังทำทุกส่วนได้ละเอียดมากอะครับเหมือนกับด้านล่างทางกำแพงกำแพงทางเดินอย่างเงี้ยครับก็ทำเป็นลวดลายก็ทำเยอะสวยดูแล้วก็อลังการมาก นะครับทั้งเก๋งจีนทั้งอะไรเนี่ยครับทำแล้วก็เนี่ยครับอย่างดูอย่างเงี้ยดูงี้ก็ดูว่าสวยแล้วครับ
จากที่เห็นมาเนี่ยแตกต่างจากที่โรงเจที่อื่นมากน้อยแค่ไหน
ก็เยอะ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 พอสมควรเลยครับนะก็เรื่องรายละเอียดเรื่องอะไรอย่างที่บอกอะครับนะฮะ
อ่า กระเบื้องทุกชิ้นของทุกชิ้น
ครับ อ่า
ที่ทราบมาเนี่ยเป็นยังไง
ก็เห็นบอกว่าถ้าเป็นช่างทางนี้ทำเนี่ยก็ถือว่าเก่งมากเพราะว่ารายละเอียดแต่ละแผ่นแต่ละแผ่นที่มันติดกันอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ
ดูแล้วก็สวยงามอะครับเรียบร้อยดีฮะ
มี มีชิ้นเดียวในโลก
มีชิ้นเดียวในโลกใช่
อ่า ทุกอย่างที่เห็นนี่ก็คือ
ครับ
ไม่ไม่ได้ซื้อเลยเป็นการสร้างเองทั้งหมดและส่วนอื่นที่มีประทับใจอีก
ครับ มันก็ก็มีผสมผสานกันนะครับระหว่างทั้งไทยทั้งจีนมีทั้งพระแม่ธรณีอะไรอย่างเงี้ยครับดูแล้วก็เอ่อมีทั้งไทยทั้งจีนคือคือคนไทยคนจีนก็เข้ามาไหว้ได้ทั้งหมดแหละครับ
ครับมาวัดเดียวเที่ยวได้เหมือนกับไปหลายวัดเลย
ใช่ครับคุ้มเลย
ก็ ทำการบายศรีสู่ขวัญอยู่นะคะ
ชาวไทยพวนได้ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ในประเทศไทยรวมถึง สิบเก้า จังหวัด โดยเฉพาะจังหวัดลพบุรีก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ และในวันนี้เราก็ได้เดินทางมาที่ตำบลหินปัก อำเภอบ้านหมี่ค่ะ ซึ่งเราก็ได้เห็นทั้งประเพณีและการละเล่นของชาวไทยพวน รวมไปถึงผ้าซิ่นหมี่ด้วย ซึ่งเป็นสินค้าโอท็อปที่ขึ้นชื่อของอำเภอบ้านหมี่เลยค่ะ ชาวไทยพวนนะคะเขามีความสามารถในการทอผ้าชนิดนี้เป็นพิเศษด้วยนะคะ และข่าวบริการของเราค่ะ ชมรมผู้ป่วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเรื้อรังแบบไมอีลอยด์แห่งประเทศไทย ได้สนับสนุนนโยบายการเข้าถึงยาของผู้ป่วย ซี เอ็ม แอล ของสปสช และสำนักงานประกันสังคม และกิจกรรมปั่นจักรยานแบ่งปันความสุขเพื่อสุขภาพกายใจ เนื่องในวันโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเรื้อรังแบบไมอีลอยด์แห่งโลกค่ะ วันนี้นะคะคุณผู้ชมเวลาของรายการ Voice เสียงประชาชนก็หมดลงเพียงเท่านี้ หากคุณผู้ชมท่านใดนะคะมีปัญหาเรื่องของกฎหมาย อยากจะปรึกษาทนายความสามารถโทรมาปรึกษาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นให้อยู่ด้านล่างค่ะ และคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีเรื่องราวอยากจะร้องเรียนหรือว่าเรื่องราวดีๆที่เป็นสาระประโยชน์กับสังคม อยากให้รายการ Voice เสียงประชาชนนำเสนอ สามารถส่งเรื่องมาได้เลยค่ะ ตามที่อยู่ด้านล่างหรือว่าอีเมลด้านล่างนี้นะคะ วันนี้ค่ะดิฉันและทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าทางช่องบางกอกชาแนล สวัสดีค่ะ